เชื่อมานี่พี่
ทำไมวะ
ผมจะสอนวิชามวยกังฟูให้พี่ดู ผมจะสอนวิชามวยกังฟูนี่พี่เดินตามผมมา
อะไรอ่ะ
เดินตามผมมา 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 เดินตามผมมา
ทำไม
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาแล้ว วิ่งมา
ทำไม
วิ่งมาวิ่งมาตรงนี้เห็นอะไรไหมวิ่ง เห็นอะไรไหม
ไอสัตว์เอ้ย มึงเล่นดีๆไม่ได้หรือไง โอ้โหกูไม่อยู่แป๊บเดียวแม่งคว่ำแล้ว ดันก็ไม่ได้นั่นไงกูว่าแล้ว เข้าก็ไม่ได้ มันชิปเคได้ไม่ใช่หรอ ชิปอี
กลับก็กลับไม่ได้
ไม่เอ้ยกลับก็กลับไม่ได้มึง
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เออ สัตว์ โอ้ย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  เออเออเออสัตว์มึงเอาไงมึงเอาไงมึงเอาไง
ไม่
เอออะเดอะเด เด เด เดอะเดอะเดอะเด
ไม่
เดเด เด
บอกว่า
เดเด ไม่ ฮะเออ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  เออเหมือนเดิมเลยนะมึงเนี่ยฮะฮะฮะเฮ้ย
เฮ้ย
กูได้แล้วไปแล้ว
อะไรกันอะไร
อะไรวะอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย